สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กับพวกเราช่อง Champ Rider นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปคาเฟ่ day นะครับ one day trip กันที่บางแสนนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบเก้านาทีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนหทัยราษฎร์เนาะกำลังจะเตรียมตัวเดินทางมุ่งหน้าสู่บางแสนครับ เดี๋ยวสำหรับคาเฟ่นะครับเรายังไม่รู้เลยนะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันได้เลยนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างเนาะไปครับทุกคน let's go ครับมุ่งหน้าสู่บางแสนครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงถนนสุวรรณภูมิสายสามแล้วนะครับ ซึ่งถนนสุวรรณภูมิสายสามเนี่ยเป็นถนนที่ตรงและยาวมากๆนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งถนนนะที่สำหรับสาย biker อย่างพวกเรานะชอบทำ top speed กันที่นี่นะครับ ตอนนี้ติดไฟแดงครับสาม สอง หนึ่ง let's go ครับ มาลอง top speed บ้างดีกว่า <laughs> Aerox ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับไม่เกินนี้แล้วทุกคนเครื่องบินลงแล้วการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าดูทุกคนโหบรรยากาศดีมากครับถนนสุวรรณภูมิสายสามเฮ้ยทำไมมันมีเม็ดน้ำลงมาด้วยวะ ฝนตกก็เหรอฟ้าก็ดูสดใสอยู่นะนี่ครับขวามือก็เป็นสนามบินสุวรรณภูมินะครับตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบสี่นาทีแล้วครับรถของเราวิ่งออกจากบ้านเรามาเนาะที่ผมกด reset trip มาก็ สี่สิบเจ็ดกิโลครับวิ่งมา สี่สิบเจ็ดกิโลแล้วถึงสุวรรณภูมิสายสามนะครับเดี๋ยวจุดหมายต่อไปนะครับก็จะเข้าสู่ถนนบางนาตราดนะครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดชลบุรีครับทุกคนเดี๋ยวเราจะวิ่งเลาะไปทางถนนสะพานใหม่ครับสะพานชลมารควิถีนะครับที่เขาทำใหม่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสะพานใหม่ชลบุรีจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวทุกคน ชลบุรีตรงไปครับ เดี๋ยวสุดถนนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นทางบังคับเลี้ยวซ้ายเนาะ เราเราก็จะเข้าสู่ถนนบางนาตราดกันนะครับนี่ครับทุกคนแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตามทางมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาสู่ถนนบางนาตราดแล้วนะครับ เอ้ยลูกพี่อย่าเพิ่งออกมา หลังก็มา <laughs> ซ้ายก็จะออก <laughs> โอ้ฝนตกแล้วครับทุกคนเมื่อกี้ขี่มาแดดร้อนเปรี้ยงแล้วตอนนี้ฝนตกแล้ว ตกแค่นี้พอนะจะตกแรงกว่านี้เลยขอร้อง <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่แถวๆทางแยกที่จะไปบางปูครับก็ใกล้ถึงแล้วล่ะชลบุรีก็อีกประมาณสักสามสิบกิโลเห็นจะได้ครับโอ้รถสิบล้อเยอะมากทุกคนตอนนี้เที่ยงยี่สิบสองนาทีแล้วครับไปครับทุกคน let's go ครับ ลุยต่อครับยังตกไม่แรงมาก โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแยกบางทรายแล้วนะครับเราก็กำลังจะเลี้ยวขวานะครับไปสู่สะพานชลมารควิถีนะครับ ก็ตรงเข้ามาในตลาดเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสะพานชลมารควิถีจะเป็นยังไงนะครับ และในที่สุดนะครับเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับสะพานชลมารควิถีครับ ตอนนี้ก็เที่ยงสามสิบแปดนาทีครับรถเราวิ่งมาหนึ่งร้อยสามกิโลครับมาถึงตรงนี้เนาะจากหน้าบ้านเลยครับนี่ครับทุกคนเทศบาลตำบลบางทรายนะครับ นี่ครับข้างหน้าเราก็เป็นสะพานแล้วนะครับสะพานใหม่ชลบุรีเนาะที่เขาเรียกกัน หืมบรรยากาศดีทุกคนวันนี้เมื่อกี้เจอฝนมานิดนึงครับตอนนี้ฝนหยุดละ พอฝนหยุดปุ๊บอากาศดีเลยนะครับลมดีนะกลิ่นเค็มทะเลก็มาแล้วมาแบบเต็มร้อย <laughs> ขวามือก็จะเป็นคาเฟ่ออนสะพานนะครับ ไปครับทุกคนมุ่งหน้าสู่บางแสนต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบางแสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคนครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้สุดยอดเลยครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงห้าสิบเก้านะครับก็บ่ายโมงแหละตอนนี้รถของเราวิ่งมาหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับที่บางแสนเนาะจากหน้าบ้านเรามาถึงตรงนี้เลยก็หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับนี่นะบางแสน วันนี้อากาศดีมากเลยอะขับรถมาหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับมาพักผ่อนชิลๆได้เนาะ เนี่ยร้านคาเฟ่ร้านนี้เห็นดังใน TikTok นะทุกคนเฮ้ยแต่คนเยอะมาก เฮ้ยเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าพี่หนิง อ่าทุกคน ก็เดี๋ยวเรานะครับจะวนไปทางหาดวอนนภาก่อนเนาะ ไปหาอะไรหม่ำๆก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมากินไอติมร้านนั้นแหละแดงๆน่ะเล็งมาละหนึ่งร้าน พี่หนิงเรากิน highway ดูไหม เออเนาะลองดูก่อนเนาะ highway มันเป็นร้านแนวไหนอะแฮมเบอร์เกอร์เหรอ มาทะเลมากินแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนะ อ่ะลองดูสั่งอะไรไปกินบ้างเมื่อกี้
นี่ค่ะ Love Beef ค่ะ
นี่นะเบอร์เกอร์เนื้อนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน highway นะครับเลียบหาดวอนนภานะเมื่อกี้ก็สั่งแฮมเบอร์เกอร์ไปกินนะครับนี่บรรยากาศดีแล้วพี่หนิง ร้านเขาตกแต่งแบบคล้ายๆแบบแนวๆแบบฝรั่งเนาะป้ายเขาดูสิ คล้ายๆเหมือนแบบอยู่แบบเมืองนอกเลยครับนะแล้วฝั่งขวาก็จะเป็นริมทะเลเนี่ยครับทุกคน โอ้โห บรรยากาศโคตรดีครับทุกคน ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวเราจะไปกินไอติมกันต่อเนาะที่ร้านแถววงเวียนบางแสนครับร้านสีแดงๆที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เมื่อกี้ร้าน highway เบอร์เกอร์ก็อร่อยดีนะร้านก็ตกแต่งสวยครับเป็นไฟนีออนสีแดงๆเนาะขาวตัดแดงนะสวยดีครับบรรยากาศก็ดีมากนะติดริมชายทะเลเลยครับนี่นะชายทะเลวันนี้ เงียบสงบดีนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะทุกคนจากร้านเมื่อกี้นี้นะ แค่นี้เองครับถึงแล้ววงเวียนบางแสน โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางไปถึงร้านไอติมที่เราจะมากินร้านต่อไปแล้วนะครับทุกคน ร้านนี้มีชื่อว่า mixue นะไม่แน่ใจผมอ่านสำเนียงจีนถูกหรือเปล่านะครับ mixue ก็เป็นร้านโทนสีแดงๆนะครับที่เหมือนกับร้านที่เราไปกินมาเมื่อสักครู่นี้นะโทนแดงๆเหมือนกันเลย แต่นี่เป็นแดงล้วนนะเมื่อสักครู่นี้เป็นแดงขาวๆครับแล้วผมก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับร้านเขาก็ตั้งอยู่ด้านหน้าวงเวียนนี่เลย นี่นะครับ เห็นเขาเด่นเรื่องไอติมนะเดี๋ยวลองไปชิมกันดูครับไปเอาไปเลยครับนี่พี่หนิงก็ต่อคิวแล้วเรียบร้อยนะเอาอะไรบ้าง
เอาไอติมสอง
โอเค
แล้วก็เอาน้ำชามะนาว
เนี่ยพี่หนิงสั่งอะไรมากินบ้าง
ไอติมโคนค่ะไอติมโคนสองแล้วก็น้ำมะนาวแช่เย็นหนึ่ง
ไอติม อ๋อไอติมคนละแท่งเนาะแล้วก็น้ำมะนาวแช่เย็นหนึ่ง
ราคาไม่แพง
ทั้งหมดเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
โอ้ร้านนี้ไม่แพงกันทุกคนไอติมแท่งละสิบห้าบาทนะครับแล้วก็น้ำมะนาวยี่สิบบาทเนาะ รวมสามอย่างเนี่ยห้าสิบบาท
ใช่
อืมถูกกว่าร้านเมื่อกี้เยอะเลย
ใช่ แล้วก็ มีน้ำมะนาว
ไง อันนี้น้ำมะนาว
น้ำมะนาวเย็น
มะนาวเย็นอันนั้นไอติมคนละแท่ง
ใช่ค่ะ
มา นี่ครับทุกคนไอติมมาแล้วนะทุกคน อ่ะชน
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยไหม
เหมือนแบบเหมือนกินนมอัดเม็ดอ่ะ
เหรอ
อืม
กินบ้างดิ อืม อร่อยกินนมหอมหอมมาก
ไม่หวานมากนะ
อ้าวกินน้ำมะนาวหน่อยแก้เลี่ยน ก็เมื่อกี้เราแวะกินไอติมกันที่ร้านนี่นะครับ mixue เนาะชื่อ <laughs> อ่านยากนิดนึงนะก็ราคาถูกเนาะพี่หนิงเนาะไอติมแท่งละสิบห้าบาทน้ำมะนาวแก้วละยี่สิบบาทอร่อยทั้งสองอย่างเลยครับทุกคนเมื่อกี้ผมกินไปไอติมคนละแท่งแล้วก็น้ำมะนาวแก้วหนึ่งก็ห้าสิบบาทเอง โคตรถูก ไปพี่หนิงไปลุยต่อ ร้านต่อไป next station อ่างศิลา <laughs> นี่ครับทุกคน นี่คือทางไปคาเฟ่ที่เรากำลังจะไปกันนะครับมีชื่อว่า Red Tem กับ Hill m e r e นะครับ ก็ตรงไปทางเขาสามมุขนะครับทุกคน นี่เลยโรงแรมบูฟิน Red Tem Red Tem ตรงไป เนี่ยอันนี้เป็นคาเฟ่ลับก็น่าสนใจนะหรือว่าเราจะเอานี้ดีวะพี่หนิง อืม Hidden Lab อ๋อเหมือนเขาเอาตึกร้างมาทำเป็นคาเฟ่ครับทุกคนก็ดังอยู่นะผมเคยเห็นใน TikTok ครับ ส่วนร้านที่เราจะมานั่งกันก็จะเป็นร้านนี้ครับที่อยู่ด้านหน้าของเราซ้ายมือเนาะนี่เลยถึงแล้วนะครับฮิลเมอเร่ โอ้โหสวยสวยสวย โอเคถึงแล้วครับคนฮิลเมอเร่นะร้านอยู่ตรงนี้นะเป็นประภาคารสวยๆนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Red Temp Coffee แล้วนะครับแต่เมื่อกี้คุยกับพี่หนิงแล้วเมื่อกี้เราไปกินไอติมกันมาเนาะยังอิ่มกันอยู่เลยครับทุกคนอาจจะแบบว่ามาเดินเล่นถ่ายรูปเล่นๆนิดนึงนะคงไม่ได้เข้าไปกินนะวันนี้ต้องขออภัยด้วยอิ่มจริงๆครับนี่ครับ Red Temp นะฝั่งคาเฟ่นะจะเป็น Red Temp นะส่วนร้านอาหารจะเป็นฮิลมาเล่นะครับทุกคน ก็สวยมากนะนี่ครับทุกคนฮิลมาเล่นะครับโอ้โห ยังสวยเลยครับ ที่เดินไปหน้าร้านแล้วอิ่มเฉยเลยก็อย่าไว้รอบหน้าแล้วกันอย่าเรามาเดินทางมาชิมกันใหม่แล้วกันเนาะก็ระหว่างนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพครับก็อย่าไปหาเติมน้ำมันด้วยน้ำมันเหลือหนึ่งขีดแล้วกระพริบแล้วด้วยอย่าลุ้นด้วยนะครับว่าถึงปั๊มหรือเปล่าเนาะ <laughs> พี่หนิงมีอะไรฝากเพื่อนๆไหม โอเคครับทุกคนฝากกดไลค์ให้พี่หนิงด้วยนะครับเดี๋ยวส่วนรูปภาพสวยๆนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนาะค่าน้ำมันน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมลงไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ